บริษัทคเนชาบิวตี้เทคจำกัด เป็นผู้ประกอบธุรกิจด้านการคิดค้นออกแบบวิจัย และพัฒนานวัตกรรมในการผลิตฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องมือทางการแพทย์สำหรับใช้เป็นต้นแบบงานวิจัย และใช้ในเชิงพาณิชย์ และอุตสาหกรรม บริษัทได้เริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนดำเนินธุรกิจเมื่อปีพุทธศักราช 2555 โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และผู้เชี่ยวชาญด้านการบัญชี ที่มีประสบการณ์เฉพาะทางกว่า 20 ปี เป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 4 ล้านบาท และมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 2 ซอยพระรามที่ 2 ซอย 42 แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร คเนชาบิวตี้เทคได้ผ่านการตรวจสอบและได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการผลิตเครื่องมือทางการแพทย์จากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และเราได้เริ่มดำเนินการออกแบบพัฒนาเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับใช้ในอุตสาหกรรมด้านความงาม เช่น เครื่องยกกระชับใบหน้า เครื่องยกกระชับนวดกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย 24 จุด และเครื่องมืออื่นๆ ตามความต้องการของลูกค้า คเนชาบิวตี้เทคได้ทำการค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากองค์กรด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศ อาทิ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ และศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ และได้รับการส่งเสริมด้านการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และการันตีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ โดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และรับรองความปลอดภัย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้คเนชาบิวตี้เทคยังได้ร่วมงานวิจัยกับคณะนักวิชาการและนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสาขาต่างๆจากสถาบันชั้นนำของประเทศ และในปีพุทธศักราช 2562 เราได้รับแรงบันดาลใจพัฒนางานต้นแบบนวัตกรรมทางด้านเครื่องมือเส้นใยนาโนด้วยไฟฟ้าสถิตแบบไร้เข็มต่อมาในปีพุทธศักราช 2563 คเณชาบิวตี้เทคได้รับทุนการส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อพัฒนาต่อยอดเครื่องฉีดเส้นใยนาโนแบบไร้หัวเข็ม สำหรับนำไปใช้งานเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2564 คเณชาบิวตี้เทคได้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องฉีดเส้นใยนาโนแบบไร้หัวเข็มด้วยพลังไฟฟ้าสถิต ประสิทธิภาพสูงหรือเครื่องอิเล็กโตรสปินนิ่ง ประสบผลสำเร็จเป็นเครื่องแรกในประเทศไทยทำให้ได้เส้นใยนาโนที่มีขนาดเล็กกว่าและเร็วกว่าการผลิตเส้นใยนาโนด้วยเครื่องฉีดเส้นใยนาโนด้วยหัวเข็มแบบเดิมหลายเท่า และที่สำคัญสามารถนำไปใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เช่น ยา เวชภัณฑ์ หรือสิ่งทอ เป็นต้น และผลสำเร็จดังกล่าวทำให้คเณชาบิวตี้เทคคว้ารางวัลประกาศเกียรติคุณการวิจัยแห่งชาติ ประเภทผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ซึ่ง ถือเป็นความก้าวหน้าในการปฏิวัติวงการทอเส้นใยนาโนในประเทศไทย โดยเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเส้นใยนาโน เช่น แผ่นกรองเส้นใยนาโนสำหรับหน้ากากอนามัย N95 ที่สามารถกรองฝุ่นควันและเชื้อโรคที่มีอนุภาคเล็ก ขนาดความละเอียดที่ระดับ 0.3 ไมครอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผ้าก๊อซห้ามเลือดจากแผ่นเส้นใยนาโนที่สามารถห้ามเลือดจากบาดแผลได้แบบฉับพลัน โดยในปีพุทธศักราช 2565 บริษัทได้วางแผนในการดำเนินงานและทำการตลาดทางด้านเครื่องอิเล็กตรอนสปินนิ่งและอุปกรณ์เสริมเส้นใยนาโน โดยแบ่งเป็น 1. เครื่องอิเล็กโตรสปินนิ่ง และอุปกรณ์เสริมที่บริษัทผลิตเองสำหรับตลาดทางด้านการศึกษาวิจัย และอุตสาหกรรมขนาดเล็ก ซึ่งต้องการออกแบบปรับให้สามารถผลิตแผ่นเส้นใยนาโนได้ตามต้องการ 2. ทางด้านการรับผลิตแผ่นเส้นใยนาโน โดยรับผลิตเส้นใยนาโนตามความต้องการของลูกค้าหรือต้นแบบงานวิจัย 3. ร่วมวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเส้นใยนาโนกับนักวิจัยในสถาบันต่างๆ เช่น แผ่นกรองอากาศจากเส้นใยนาโนสำหรับการใช้งานในด้านต่างๆ เครื่องผลิตไฟฟ้าที่สร้างพลังงานได้เอง โดยใช้หลักการของ Tribo Electronic Nano Generator เพื่อใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พกพาขนาดเล็ก ที่สามารถสร้างพลังงานได้เอง จากการเคลื่อนไหวทริโบโทรนิกและอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณด้วยคุณสมบัติของเส้นใยนาโน
ก้าวต่อไปคเณชาบิวตี้เทคเราจะไม่หยุดยั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ด้วยปณิธานของเราที่ว่านโยบายคุณภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรม ผลิตภัณฑ์คุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานนำคุณค่าสู่สากลค่ะ
คเนชาบิวตี้เทค